แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคันนะครับโรงพยาบาล
รับขวากคัน
อ๋อ
อะไรกันมาบอล
ยังไม่โตเหล่าเลย
ไอ้ไรกันว่าบอลอ่ะ
ไอ้ได้แต่กันว่าบ่หนึ่ง ถ้าเล่ไม่ใจอยู่ไกลนี่นี่
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เฮ้มันไม่ใจว่าอยู่ไกลนี่
อยู่ไหนอ่ะ
มันกันว่าบ่นี่มันสำคัญนะมันทำให้เกิดเรื่องขึ้นได้นั่น
เกิดเรื่องขึ้นได้
เออ
ตำรวจ โรงพัก ไอ้ไรอ่ะคันว่าบอลอ่ะบอกมาดิ
ไอ้ได้แต่กันว่าบ่หนึ่ง ข้อที่สำคัญคือข้อที่สี่อันนี้
ข้อที่สี่นี่ ข้อดี
ข้อดี
ดีไหม
ถ้าว่ายกพุทธประวัติมาหนึ่งข้อหนึ่งฉบับอัน ข้อที่สี่อันนี้เหล่า
ข้อที่สี่ข้อที่หนึ่งว่าปรือ
ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งปานาติปาตาเวรมณี
ข้อที่สอง
อาทินนาตานาเวรมณี
ข้อที่สาม
กาเบทุมิชาเวรมณี
ข้อที่สี่
มุสาวาตาเวรมณี
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับขั้นลาวอ่ะ
ว่ามุสาวาตาห้ามพูดส่อเสียดทิ่มแทงห้ามพูดพันนูห้ามพูดพันนั้น นี่แหละไฟร้อนโลแต่มันคันว่าบอนนั้น
โอ้ โอ้เป็นเลแล้วว่าแกเพื่อนกัน
เป็นเลนั่นแหละแกเพื่อนกัน
ปากมันคันแล้วมันคันว่าบน
เป็นเลแล้วว่าแกเพื่อนกัน เป็นเลแล้วมันแกเพื่อนกันปาก มันคันแล้วมันคันแล้วว่าบอ
แล้วก็ว่าได้เรื่องแล้วว่าสิ่งไรไร
เลได้เรื่องแล้วว่าสิ่งไรไร
เรื่องสิ่งไรไร
กาป่าเหมือนไก่เหมือนไก่ได้นอน
ได้เรื่องแล้วว่าสิ่งไรไรเอ้ยได้เรื่องแล้วว่าสิ่งไรไรพาไป แล้วเหมือนเคยได้นอน
ขับเลน้องขับร้อน
ขับเลพี่ขับรอน
มันพาไปลาวไปลาวเพื่อนกัน
ขับเลละพี่ขับรอนขับเลพี่ขับรอนมันพาไปลาวไปลาวเพื่อนกัน
โอลาวอีนูปันละโน เฮวาอีนูกปันละโน มาลาวอีนี่ละอีนี่พันนั้น
อีโนละอีโนพันโนน
อย่าเล่งมาก
อีโนละอีโนพันโนนมาลาวอีนี่ละอีนี่พันนั้น
เป็นเลแกเพื่อนกัน
เฮว่าเป็นเลและแกเพื่อนกัน
อย่าทำฉันนั้นฉันนั้นหมดนะ
เป็นเลแล้วว่าแกเพื่อนกันเป็นเลแล้วว่าแกเพื่อนกันอย่าทำฉันนั้นฉันนั้นน้องนา
เราขึ้นบนคุณครู เมย ก็แล้วมาสรรเสริญคุณครูนาปี
บท ป้านไปแล้วเหล่า ว่า กำปรัด
ไม่รู้
เมโลโอนนะแต่ว่าก่อนจะขึ้นกำปรัดเมโลโอนต้องมาไหว้ครูไหว้โพไหว้เม
กับ กับ
การก่อนตามลำดับแล้วก็เราจะได้แจกบทให้พี่น้องได้เข้าใจ
กับ
นะคนไม่ควังไม่ปลือครูหมอก็ควังแต่ว่าคนยังอาจารย์บอกแล้วคนยังไม่ยังเล่นไม่ได้หรอก
กับ
ครูหมอก็จับลงมาแล้วก็บอกว่าทุกเล่นไม่กรอบที่ได้เรื่องเดียว <laughs> นะ
โอไหว้บุญคุณครูแล้วก้องลูกเสียแล้วลูกไหว้บุญคุณแก้วนะคุณครูสอน
น้องเรียแล้วว่าไหว้บุญคุณแก้ว
นะว่าคุณ
ว่าคุณแก้
วนะว่าครูสอน
แล้วลูกไหว้บุญอาจารย์นาตานเรียก่อนที่ท่านได้สั่งสอนกับพระเจ้ามา
น้องนาอาจารย์นาจารย์เสียก่อนท่านได้สั่งสอนข้าพเจ้ามาว่าสั่งสอนข้าพเจ้ามา
ครูสอนให้คิดครูสอนให้เขียนสอนให้ฉันเรียนว่าวิชา
น้องนาครูสอนคิดเขียน
ครู
นิรวิชาว่าฉันเรียนนี่ว่าวิชา
แล้วครูสอนให้ผมรำและมโนราว่าลูกยาละไม่ได้นะมาลืมคุณ
น้องนาครูสอนรำโนราลูกยาไม่ได้มาลืมคุณว่าไม่ได้มาลืมคุณ
คำเช้าข้าวนอนครูสอนให้รู้อาภัพอับโงเหมือนงูวัวตุน
น้องนาครู ให้รู้อาภัพกับหมูนะเป็น
ว่างู โอกำเลวและจันโนละโยไว้คุณละโยตายไว้บุญละทุกเวลา โยตายไว้
บุญละทุกเวลา ว่าไหว้บุญแล้วนะทุกเวลา
ไหว้บุญคุณครูกงลูกเจ็ดซับกายกลับมาไหว้พระบิดา
โอ้นานาน้องแล้วเสร็จตับ แล้วไกลกลับมาไหว้แล้วนะพระมารดา
บิดา
ว่ามาไหว้นะพระบิดา
คุณพ่อจะเลอเลี้ยงลูกมาลูกยาไม่ได้นะมาลืมคุณ
โอ้นาน้องเลี้ยงมา ลูกอย่านะมีได้นะมาลืมคุณ ว่าไม่ได้นะมาลืมคุณ
พ่อเลี้ยงลู นะแต่น้อยนะกุมเก่าเย้ยน้ำใจพอไม่อายแล้วได้มองมุน
โอ้นาน้องคุมเท้าเย้ยและน้ำใจไม่ย้ายแล้วน่าได้มองมุน
ว่าไม่อาย
ว่าไม่ย้ายแล้วน่าได้มองมุน
คุณของผู้อื่นเดินเดินคุณยังไม่เท่าคุณนะพระบิดา
อ๋อนาน้องแล้วเมินคุณ และยังไม่เท่าคุณละนะพระบิดา ว่าเท่าคุณแล้วนะพระบิดา
หนูพอทำไรไทยนาน่าใจไม่พี่ลวงพอเตียวค่ะเตียวใครอดท่าผ้าเกยนะลูกชายมา
อ๋อนา น้องและขาคายแล้วอดตาผ้ากายนะลูกชายมา ว่าผ้ากายลูกชายมา
ยากเย็นเป็นตายพอไม่ได้ว่าเสจาเวทนาบิดาเอ๋ย
อ๋อนาน้องไม่ได้ว่าแล้วเศษตาเวทนานะบิดาเอ้ย ว่าเวทนาบิดาเอ้ย
หนูพ่อคำบ่ลบก็มาพบเจ้าพ่ออุ้มชูลูกเบาแก้วชมเช
อ๋อนาน้องมาพบเจ้าแล้วอุ้มชูลูกเต้าแล้วนะขึ้นชมเชยว่าลูกเต้าขึ้นมาชมเชย
ย
แล้วจะหาน้ำใจนะที่ไหนเลยมาเทียบเทียมทานพระบิดา
อ๋อนาน้องที่ไหนเลยแล้วมาเทียบเทียมทานนะพระบิดา ว่าเทียมทานพระบิดา
แล้วไหวบุญละคุณพ่อแล้วคงลูกจะรับไกลกลับก็มาไว้นะพระมารดา
อ๋อนาน้องแล้วเสร็จตับ และไกลกลับมาวายแล้วนะพระมารดา ว่ามาวายนะพระมารดา
คุณแม่ก็เอ้ยอุ้มทองมาเมื่อนั้นหนึ่งเม็ดงาตั้งปลายเข็ม
อ๋อนาน้องแล้วเลี้ยงมาแล้วเมื่อหนึ่งเม็ดงาตั้งอยู่ปลายเก็บว่าเม็ดงา อยู่ปลายเก็บ
แล้วจะละลายให้พลันและวันหนึ่งจะตาและโปรด้วยมารดากินเพชรเค็ม
อ๋อนาน้องและเจ็ดตา แล้วโปรด้วยมารดาแล้วกินเพชรเค็ม ว่ามารดากินเพชรเค็ม
นี่แหละก็ว่า คนเป็นแม่
ครับ
เปิดมีตุ๊กตาไว้แล้ว เล็กลืมปฏิสน นะก็ว่า
ครับ
เด็กที่เป็นตัวอ่อนนี่นะยังไม่เป็นตัว
ครับ
นะเหมือนเสมือนว่าเม็ดงาตั้งอยู่ปลายเข็ม
ปั้นคือกับ
จะตกก็ได้จะติดก็ได้ ตอนนั้นแม่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองนี่ตั้งครรภ์ ใช่ไหม นั่นเลย สำคัญมากตรงนี้
ครับ
7 วันแรกเกิดเป็นเขาเรียกภาษาบาลีว่ากะลา กะละลานะ ภาษาการกำเนิดมนุษย์นี่เขาเรียกว่ากะละลา มนุษย์นี่เกิดมาจากอะไรอ่ะ
อ๋อ
มี พ่อกับแม่รู้แล้วเกิดมาจาก อสุจิกับไข่ก็ว่าปานนั้น
ครับ
เวลาเราแผ่เมตตาให้ไข่กี่จำพวก
ให้
ที่เกิดเป็น ชลาพุชะ ที่เกิดเป็น สังเสทชะ ที่เกิดจากอัณฑชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ มนุษย์นี่เกิดจากไข่ อัณฑชะ โอปปาติกะเกิดแล้วโตเลย นั่นแหละตำราไตรภูมิก็ว่าปานนั้น มนุษย์ก็เหมือนกัน
ครับ
สัตว์ก็เหมือนกัน เกิดมาหนึ่งเม็ดงาตั้งอยู่ปลายเข็ม กว่าจะติดหรือว่าจะตกมันก็ได้
ครับ
คนเป็นแม่ไม่รู้ตัว 7 วันแรกไม่รู้ เดือนแรก 2 เดือนแรกยังไม่รู้
ไม่รู้
นะ บางคน 3 เดือน บางคนรู้ตัว เอ้า เกิดแล้ว โอ้ ท้องอันนี้
ลูกหลุดออกมาแล้ว
ลูกหลุดออกมาแล้วนะ ไม่รู้นะ คนเป็นแม่นี่มีสองแบบ
ครับ
แบบแรกคือดีใจที่มีลูก แบบที่สองคือไม่ยินดีที่จะมีลูก เพราะยังไม่พร้อม
คือยังไม่พร้อม
นั่นแหละ
ครับ
นั่นแหละ เดี๋ยวนี้กฎหมายกฎอะไรเขาก็อำนวยความสะดวกสำหรับ
เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดก็ให้เบี้ยนะ
ให้เบี้ย ให้เบี้ย ได้สักบาทหรือไม่
ไม่เลย ไม่เกิดที
อ๋อ ไม่เกิดที <laughs> นะ
ไม่แม่พันธุ์ที
ไม่แม่พันธุ์เดียว
นู่นในคอก
ในคอก ในความหลายตัว <laughs> แม่พันธุ์นะ นี่คนเป็นแม่
ครับ
คนแต่แรกนะ ไม่ว่าจะเป็นแม่คนแม่สัตว์แม่ไร รักลูกนะ เห็นแม่หมาแม่แมวเห็นมา ลูกก็ออกจากนอกคอกนอกรังมาคาบหลบมาแล้ว
นั่นแหละ
นะ ก็ในบรรดาแม่นี่เวรที่สุดก็คือ นกกา
นกกา
ไปควักลูกนกกาเหว่า นกกานี่เป็นสัตว์มีกรรมพี่น้องนะ
มันเป็นลา ลามาลา
นกกานี่มันทำรังอะนะ ถึงไอ้นกกาเหว่านู้นมันไข่จริงแต่มันควักรังเพื่อน ถึงมันไม่เคี้ยไข่เพื่อนทุ่มเม็ด ถึงไอ้นกกานี่ไปเลี้ยงนกกาเหว่าอยู่เลย
เอาก็ว่า
นี่ นั่นแหละ ไข่ไว้แม่กาควัก
เอา
นี่นกกานี่มีเวรสุดคนเป็นแม่ ถึงถูกสาปไม้ดำกัน
นกกานี่มันยังเวรไม่เท่านกคูด
นกคูดเหรอ
ไอ้นกกำว่า
กำว่าเลย
ไอ้เตื้อก็เกิดมาถึงไอ้รถเหยียบตาย
ก็บินต่ำ ก็บินต่ำ ชนปังตาย
รถชนตาย
นกคูด อย่าเกิดเป็นนกคูดพี่น้อง หมูตายโหงครับ บินได้เลยรถชน
ยังปีกแต่ๆ นี่นะพี่น้องนะ
นี่จำลองตัวเดียวนะ
ครับ
ถึงไหนเลย เดี๋ยวบอส ถึงไหนเลย
จะละลายปันจะตามด้วยมันนากินเป็ดเค็ม
เหมือนหนึ่งเม็ดงาตั้งปลายเข็ม อยู่ในทับครรภ์พระมารดา
โอ้ นาน้องแล้วปลายเข็ม แล้วอยู่ในคับครรภ์แล้วนะพระมารดา ว่าคับครรภ์แล้วนะพระมารดา
โอ้ คุณแม่จะเลอแล้วเลี้ยงลูกมา แม่พิทักษ์รักษานะได้รอดตัว
โอ้ นะน้องแล้วเลี้ยงมา เฝ้าพิทักษ์รักษาได้รอดตัว ว่ารักษาได้รอดตัว
เลี้ยงลูกแต่น้อยคุ้มข้าวใหญ่ น้ำใจไม่มีให้ลูกได้ชั่ว
โอ้นะน้องแล้วเท้าเย้ยและน้ำใจไม่อายนะลูกได้ชั่ว ว่าไม่อายลูกได้ชั่ว
ข้อนี้มีที่มาแล้ว
มีแต่มา
มีที่มาทุกข้อเลยถ้าว่าเราศึกษาดีไม่ให้ลูกได้ชัวร์
กับ
ลูกไปโรงเรียนขึ้นโรงเรียนต่อยกับเพื่อน ลูกเองผิดแม่ว่าปลือ
ลูกฉันไม่ผิด
เนี่ย เข้าใจไหม
กับ
คือเป็นผือผิดทุกไม่เกี่ยวลูกฉันไม่ผิดลูกฉันตามเพื่อน
ลูกเราดีไว้ก่อน
ลูกดีกว่านี่เลี้ยงลูกหลักอะไรได้ว่าหลักลูกไม่ทุกทาง นั่นแหละถ้าหลักทุกทางหลักดี
นัวตั้ง
ทางนู้นนู่นแหละ
นัวทุกทาง
นั่นแหละก็ว่าเลยเอาเลี้ยงให้ดีเรื่องนี้เลี้ยงให้ทุกหลัก เลี้ยงกับหัวนู่นเลย
เลี้ยงกับหัว
เนี่ยเลี้ยงลูกจนย้ายนำใจแม่ลูกได้ชัวร์
ครับ
ว่างลูกจะโหลดมาเป็นตัวเนี่ยแม่พ่อไม่เท่าไรเลยเม็ดหนุ่มเม็ดทรายไม่เท่าไรเลย ว่างลูกจะรอดมาเป็นตัวคุณแม่โยหัวเป็นไฟ พร้อม
โอ้หน้าน้องมาเป็นตัวคุณพระแม่โยหัวจนไฟพร้อมว่าโยหัวจนไฟพร้อม
ยามนะพระแม่นุชเวยเก่านะแม่เจ้าไม่ทันและได้อิ่มโต
โอ้หน้าน้องเสวยข้าวแล้วแม่เจ้าไม่ทันแล้วนะได้อิ่มทอง ว่าไม่ทันได้อิ่มทอง
ผักปูแม่อุ้มเจ้าทานมคำเจ้าแม่กลมให้ลูกกลับ
โอ้หน้าน้องและทานมและคำเจ้าแม่กลอมนายลูกกลับ ว่าแม่กลอมให้ลูกกลับ
มานี่ มาจัดแจงในกรณีกับสมมุติลาวว่าเรานี้ จะเลี้ยงลูกกัน แม่เออ นี่ผมพกเปลไว้ชัดแล้วนี่แม่ โอ้โห ไอ้ไรอะแม่ โอ้ เชื่อว่าไปบ้านนาวาดเขา
ไปทำคือโอ้นี่รับรองกูแล้วแล้วปีเที่ยงเรา
อันเลย
ใช่ไม่ก็ได้อยู่บ้านที่จัดเกิดแล้วแล้วนี่การที่จัดมันแรงนี่การปีเดชเตือนจัน
ก็ไม่ก่ออยู่บ้าน ตึงแล้วตัวเกิดได้เปลือ
เกิดเร็วเลยเกิดเร็ว ไปเร็วเลยเดี๋ยวทุกได้เร็วเร็วกว่าจะคิดตลอด
โอ้อันเรือ
นี่บอกน้องเกิดเร็ว7 วันแล้วนี่แม่
กับ อันนี้ขึ้นเปลแล้ว หาหมอมาไหว้ไว้แล้วเด็กเจ้า
หาหมอมาเรียบร้อยแล้ว ไม่อ่ะ ทุยไหว้ไม่ล่ะลูก
ไหว้ไปเรียบร้อยแล้ว
ถ้าสุดไหว้แล้วนะ นี่พอฉันเกิดได้ 7 วัน 15 วันนี่ฉันขึ้นเปลให้ลูกแหละนี่นะ
ขึ้นแต่แม่
นี่ก็เกิด ทีนี้ก็เกิดเงินเกิดทอง นี่ฉันก็เกิดข้าวเกิดของให้เขากัน นี่ร้องแล้วหลาวจะกินนมแต่ใจ แม่ให้น้องกินนมแต่ใจ โอ้ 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 โอ้
โอ้ โอ้ย แม่เอ้ย แม่เอ้ย
แม่โอ้ย ไม่ใช่ก็ได้รำนานแหละนี่ลูก
นี่ถ้าเป็นเรื่องใต้ถุนก็หลุดลงไปนู่นแล้วป่านนี้
สู้อย่าเจ้า สู้อย่ายืนกำหัวแม่เลยลูก ไอ้นมกะขัดไม่ใช่ก่อย โอ้ ไอ้กินนมน้ำ ก็กินนมข้าวข้างซ้าย เอากินตะลูก กิน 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 กินนมข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่กินนมน้ำนะลูกนะ ไอ้แม่ โอ้ นี่ลำบาก คือนี่ลำบากแรงในการที่เลี้ยงลูกมาสี่คน ไอ้เด่นโตคนหนึ่ง ไอ้เด่นบอมคนหนึ่ง นี่พี่เด่นเทืองนี่โตใจบ้าขยันนี่ตาดิฉันนี่ไม่ใช่รอด แต่ถ้าพอนานๆ กันนึกนุกเงื่อนได้กะ ไอ้มันอย่ากัดหัวนมแม่ได้ลูก เสร็จจากนมข้าวแล้วไปนมน้ำ เล่ไปตาน้อง แม่นุ้ยเกิดน้องปะนีแน่ลูก แต่เละ แต่เนโยก็ไปโรงพยาบาลแล้วนะลูกนะ แต่ก่อนหน้านี้นี่ก่อนนี้เกิดแล้วเลย เดี๋ยวไม่ทันได้เกิดนี่ต้องหมอแย่มาเกิดนะลูกนะ แต่ว่าก็ว่าไปตามเรื่องตามบท พอกินนมน้ำเสร็จแล้วนี่แม่ขึ้นเปลให้นุ้ยแหละนะลูกนะ
ขึ้นเปลแล้ว
ขึ้นเปลแล้ว ขึ้นเปลแล้วแหละ อย่าให้เจ๊แรง เอาขึ้นเปล หันหัวไปประข้างหัวนอนเลยลูก ข้างหัวนอนนั่นติดไปประ หัวนอนติดประนู้นเลยลูก ติดใต้ ติดตะวันตีน
แม่กล่อมน้องมั่ง
แม่กล่อมน้องสักอิดทุหยาดเบนะ
กล่อมนะแม่
ลูกเคยอย่าเก็บ นู่นพอลุง มาแต่ไหนอย่าตัดยั่วมายิดที่เบอร์ ไอ้นมขัดนี่ฉันไม่ใช่กินได้ นี่พลีกรุงพลีกล้วยได้มาให้มั่งตาพี่ยาว นู่นมาแต่นราธิวาสนู่นแต่ว่านะ
อย่าเล่นด้วยกันนะ มาแต่นราไม่เล่นด้วย
ป่าระเบิดมาเลย อย่าจ้าตาคุณหน้าลูก จะดีใจโลนอนสักเดียวใจ
อย่าจะไป
น้องนอนเออ น้องนอนให้หลับดี แม่เธอของเจ้าทั้งสี่มาช่วยพิทักษ์รักษา อาบน้ำป้อนข้าว รักษาเจ้าทุกเวลา ว่ามาช่วยพิทักษ์รักษา หว่างแม่จะมา น้อยน้องยังไม่นอนทีนี่ลูก
แต่มันนี่หลับเลย ว่าทำนองพันนั้น
ว่าทำนองพรือ
ว่าแบบศรเพชรนู่นเลย
อ๋อ ไม่ว่าได้พันนั้นนะ เราคนโบราณ เอาไปก่อนหลาวกันนั้น ว่าไปก่อน สักข้อก่อน
เอาแม่ว่า
ไปไหนไปก่อน ไปแลพระนอนพระนั่ง พระพิงเสาดัง หลังคามุงเบื้อง ว่าโบทูอย่าโจ้ ไว้น้องนอนสักเดียวเจ้ย
ก็ว่าไปตา
เข้าไปในห้อง ไปแลพระนอนทรงเครื่อง หลังคามุงเบื้องแต่ทรงดอกไม้เว้ย
หลับแล้วไหมแม่ หลับแล้ว
หลับแล้ว
นั่น นั่น นั่น
แล้วโปรกเปเวชาหยิบผ้าเข้ามาวง ตัวละอองพองพงจะลงทับ
โอ้นานาน้องนะมาวง แล้วกลัวละอองพองพงแล้วนะจะลงทับ ว่าพองพงจะลงทับ
ค่ำคืนแม่นอนและไม่หอนหลับ ซับหูอยู่ฟังเสียงลูกร้อง
โอ้นานาน้องไม่หอนหลับ แล้วดับหูอยู่ฟังแล้วเสียงลูกร้อง ว่าอยู่ฟังแล้วเสียงลูกร้อง
คันยามพระแม่เสวยข้าว แม่เจ้าไม่ทันได้อิ่มท้อง
โอ้นานาน้องเสวยข้าว แล้วแม่เจ้าไม่ทันแล้วนะได้อิ่มท้อง ไม่ทันได้อิ่มท้อง
ได้ยินเสียงลูกตื่นแม่เออสะอื้นร้อง
ให้เล่าลูกตื่นสะอื้นร้อง
ว่าละวายควันเลอแม่ยอง ละวายแม่ยองมองเข้ามา
และละวายแม่ยองมองเข้ามา ว่าละวายแม่ยอง แก้วข้ามองเข้ามา ว่าแม่ยองมองเข้ามา
มาถึงสองมือของแม่สอดยก
โอ้นั้นสองมือเลยของแม่สอดยก
สากลัวน้องเอิญลูกตก สากลัวลูกตกจากเปลผ้า
สากลัวลูกตกแล้วลูกตกเพผ้า ว่าสากลัวนะน้องเออลูกตก โอ้แก้วข้าเออจากเพผ้า โอ้ลูกตกแล้วนะจากเพผ้า
พระภูมิแม่อุ้มข้าพเจ้ามา
ข้าพเจ้ามา
กินนมควันเลอหนุ่ยอา กินนมหนุ่ยอานะเป็นยาใจ
กินนมนุ้ยอานะนุ้ยอายาใจ ว่ากินนมตะขวัญเออนุ้ยอา โอแก้วข้าเอ๋ย เป็นยาใจ โอ้นุ้ยอาเป็นยาใจ
เห็นเด็กหัวร้อนแม่ก็นอนไม่ได้
ลูกหัวร้อนแม่นอนไม่ได้
มารดาขวัญเออต้องให้ มารดาต้องให้รำไร
มารดาต้องให้ ต้องให้รำไร
ว่ามารดานะพี่เอ๋ยต้องให้ มารดาต้องให้อยู่รำไร ต้องให้รำไร